อีกแล้วผมยินดีต้อนรับสู่ช่องก็จีฟีฟ่าทีวีเช่นเคยนะผมพบกับผมก๊อตเองครับวันนี้มาเป็นรายการใหม่นะผมเป็นการไฮไลท์เปรียบเทียบนักเตะนะผมซึ่งจุดมุ่งหมายคืออะไรก็เอาบอกแนวทางกันว่าคือแนวทางผมก็จะเอานักเตะ2ตัวนะผมมาเปรียบเทียบกันอย่างเช่น ยังไงแบบอย่างเช่นตัวตำแหน่งกองหน้าเนี่ยก็มาเปรียบเทียบกันระหว่าง2ตัวแล้วก็ให้ชมไฮไลท์แต่ละตัวนะผมว่ามันมีข้อดีข้อเสียไงเปรียบเทียบกันเลยว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงแตกต่างกันไงนะผมก็เป็นไฮไลท์ให้ดูกันนะผมก็โอเคแล้วก็การ แนวทางก็เป็นประมาณนี้นะผมโอเคแล้วผมก็มาพูดถึงพลังแฝงของตัวที่จะมารีวิวในครั้งนี้บ้างดีกว่าในการรีวิวครั้งนี้ก็เป็นราอูลบอลโลปี EU28 นะผมปะทะกับร็อบเบนปี WC นะผม <laughs> สองปีกมหาปลัยนะผมก็โอเคครับก็ มาดูพลังแฝงของแต่ละตัวเลยมาเริ่มที่ล็อบเบนกันก่อนนะผมล็อบเบนก็มีพลังแฝงอยู่เยอะเยอะเลยผมก็พลังแฝงแรกคือพุ่งล้มโอเคไปแบบเร็วๆเลยนะผมก็พุ่งล้มนะผม พลังแฝงที่2คือ มีโอกาสสูงครับที่เกิดที่จะเจ็บจากการปะทะนะผมกับกองหลังหรือกองอะไรก็แล้วแต่ผมแล้วก็ หลีกเลี่ยงเท้าข้างที่ไม่ถนัดในการยิงประตูนะผมเพราะว่าล็อบเบนเนี่ยเท้าข้างที่มี2เนี่ยถือว่าเป็น ที่ข้อเสียมันสุดๆเลยผมสำหรับล็อบเบนนะแล้วก็เป็นนักเตะที่ห่วงบอลนะผมก็พลังแฝงนี้ก็อยู่ใน manager นะผมก็ไม่ปรากฏผลในการเล่นเองแล้วเพราะเราบังคับเองนะผมแล้วก็พลังแฝงสุดท้ายคือยิงไกลได้แรงแล้วก็โคตรคมมากๆเลยนะผมสำหรับพลังแฝงล็อบเบนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวลาอูบอลโลในปียูโร2008นะผมก็พลังแฝงมีพลังแฝงเดียวเพิ่มความแม่นยำในการเปิดบอล ด้านข้างด้วยนะผมไม่ว่าจะเปิดบอลตรงไหนอะพูดว่าเปิดบอลตรงไหนก็ได้ผมจากด้านข้างเปิดให้เพื่อนแบบตักข้ามหัวอะไรก็ได้หมดครับสำหรับเราบอลโลตักได้แม่นหมดครับโอเคผมก็พลังแฝงเป็นประมาณนี้นะผมโอเคก็มาดูชมไฮไลท์แล้วก็การเปรียบเทียบของตัวนี้ที่ได้เล่นเลยโอเคผมไปกันเลย สำหรับความรู้สึกของล็อบเบนมาพูดล็อบเบนกันก่อนนะผม ตำแหน่งปีกเนี่ยก็จะเปรียบเทียบกันด้วยความเร็วการเลี้ยงบอลการจบสกอร์แล้วก็การทำเกมนะผมแล้วก็ความอึดก็จะเปรียบเทียบกันนะผมในตำแหน่งปีกก็ความสัมพันธ์ก็มีประมาณนี้มาพูดถึงความเร็วก่อนนะครับความเร็วผมต้องบอกก่อนว่าล็อบเบนเนี่ยเป็นตัวที่ speed ต้นเนี่ยเร็วเร็วมากเร็วกว่าโรนบอลโลมากๆเลยนะผมแต่ว่าใน speed ต้นระยะยาวเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นรองโรบอลโลอยู่นิดนึงนะผมแล้วก็ เรื่องความอึดเนี่ย เป็นตัวที่ยังไงจะบอกว่าไม่อึดเลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวใช้เลเวล12นะขนาดหัวตั้งนะผมแม่งก็ยังเหนื่อยง่ายอยู่ครับไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรครับดูหลอดความอึดมันหมดครับนี่ครับความอึดมันหมดเร็วมากเลยครับสำหรับล็อบเบนนะแต่ว่ามันเป็นตัวที่กระชากบอลได้โคตรดีแล้วก็ ความเร็วโคตรจัดนะผมแล้วก็ความอึดโอเคก็พูดถึงเรื่องความอึดก็ความอึดไม่ค่อยเยอะผมส่วนเรื่องเลี้ยงบอลบ้างครับคือว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลเร็วได้โคตรดีครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลการควบคุมบอลหรือว่าการยังไงอะแบบว่าการกระชากบอลอะทำได้ดีเลยสำหรับล็อบเบนนะคือว่าเรื่องพวกการเลี้ยงบอลเกี่ยวกับบอลอะเกี่ยวกับการเลี้ยงเนี่ยทำได้ดีทุกรูปแบบเพราะผมสำหรับล็อบเบนก็ พูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งบ้างดีกว่าความแข็งแกร่งล็อบเบนก็ <laughs> ไม่แข็งเลย <laughs> ก็ไม่แข็งเลยนะผมสำหรับล็อบเบนนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่แข็งเลยนะครับไม่ว่าเจอกองหลังไซส์ไหนโดนเบียดกระเด็นแน่นอนและยิ่งความอึดหมดเร็วๆเนี่ยก็ยิ่งเป็นข้อเสียมาเลยก็สรุปก็คือล็อบเบนนะครับก็เป็นตัวที่เร็วกับ speed ต้นดีแต่ความเร็วในระยะยาวก็ดีครับผมแต่ว่าดีน้อยกว่าบอลเล่านะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีครับผมแต่ผมเทียบกันระหว่าง2ตัวเนี่ยคือบอลเล่าจะดีกว่านะผมสำหรับ speed ต้น speed ปลายระยะยาวนะผมนั่นก็คือความเร็วนั่นเองแล้วก็เรื่องการทำเกมของมันก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีนะต้องบอกว่าได้ดีเลยแหละ ยังไงคือ มันจะเป็นจังหวะแบบว่าเราแทงกองกลางเราแทงให้ล็อบเบนนะแล้วล็อบเบนก็จะวิ่งแบบล้อริมเส้นไปใช่ไหมครับผมแล้วก็กองหน้าเนี่ยจะวิ่งนำทางหรือขอบอลแล้วก็เปิดไปให้ตรงกลางอย่างแบบที่เห็นรูปที่ถัดก่อนหน้านี้ครับก็เป็นประมาณนั้นนะผมสำหรับการทำเกมของล็อบเบนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับมาพูดถึงลาอุลบอลเล่าดีกว่าครับผมพูดถึงลาอุลบอลโลบ้างครับผมก็เป็นตัวที่ ยังไงอ่ะก็อย่างมันอย่างที่บอกว่ามันเร็วกว่าล็อบเบนนะครับผมเร็วกว่าล็อบเบนแล้วก็ speed ต้นเนี่ยก็ใกล้ๆเคียงล็อบเบนแต่ว่าความเร็วระยะยาวเนี่ยมันเร็วกว่าล็อบเบนผมจากที่ได้จับมานะเป็นตัวที่เร็วกว่าล็อบเบนแล้วก็ความอึดอะคือมันจะอึดอึดมากๆถ้าเกิดว่าหัวตั้งอยู่ได้ยันแก่ <laughs> อยู่ได้ยันแก่ครับถ้าเกิดว่าหัวตั้งนะครับผมแล้วก็เรื่องความจบสกอร์ก็อย่างที่เห็นนะ เข้า เท้าขวาหรือซ้ายเข้าเท้าขวานะผมไม่ได้เลยครับ ก็เนี่ยครับเข้าเท้าขวาก็ตึม <laughs> ก็ตึมอย่างเงี้ยครับก็ดูดเหมือนบอลโดนดูดโดยแม่เหล็กครับ ก็น่าเป็นตัวที่ยิงแรงมากๆนะผมแต่ว่าแนะนำในการยิงของ เราบอลเล่านะผมก็แนะนำให้ยิงอย่ายิงแบบว่ายิงแบบเป็นข้อแบบเน้นเอาแรงเข้าสู้ครับผมให้เน้นแบบว่าการยิงแบบยิงเล่นทางดีกว่าแม้ว่าเรายิงเล่นทางนะผมแต่ว่าบอลมันจะพุ่งแรงมากๆเลยนะสำหรับเราบอลเรานะในการยิงของมันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะผมมาพูดถึงเรื่องการทำเกมบ้างดีกว่านะผมการทำเกมของมันก็ คล้ายๆเราเบนแล้วคือว่าเพื่อนตรงกองกลางส่งไปให้แล้วก็วิ่งแล้วล้อริมเส้นไปแล้วก็หักข้างในแล้วก็ส่งให้ตัวที่กองหน้าที่วิ่งหาช่องแล้วเข้าไปยิงก็มีประมาณนี้ครับผมก็ไม่ต่างกับล็อบเบน ผมลืมพูดเรื่องการยิงล็อบเบนไปนี่หว่าโอเคผมก็มาพูดถึงเรื่องการยิงของล็อบเบนบ้างนะผม การยิงของล็อบเบนก็อย่าให้เข้าซ้ายพูดคำเดียวว่าอย่าให้เข้าซ้ายครับผมเข้าซ้ายแม่งไม่ต้องทำเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงคือลูกปั่นครับเนี่ยคือลูกปั่นด้วยเท้าซ้ายผมคือว่า เอางี้ดีกว่าคือเหมือนเมสซี่เลยอะเลือกลูกปั่นเท้าซ้ายคือเหมือนเมสซี่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปั่นเท้าซ้ายแบบเลียดๆอะไรเงี้ยอย่างปั่นเท้าซ้ายแบบเลียดๆเนี่ยครับแบบไม่ค่อยสูงมากครับหรือว่าเป็นการปั่นแบบสูงๆแบบให้บอลย้อยตกโกเนี่ยก็ทำได้ดีหมดครับสำหรับเท้าซ้ายในการปั่นของโรบเบนนะครับผมแล้วก็เรื่องการยิงก็อย่างที่บอกว่าใหญ่เข้าเท้าซ้ายผมเป็นตัวที่ยิงเท้าซ้ายได้ดิบเถื่อนมากๆเลยครับผมส่วนข้อเสียมันก็จะเป็นเรื่องการยิงเท้าขวาผมโอเคก็พูดถึงข้อเสียของแต่ละตัวเลยแล้วกันก็ข้อเสียของโรบเบนคือเรื่องการยิงเท้าขวานะครับผมการความแข็งแกร่งความอึดแล้วก็ เรื่องอีกเรื่องนึงคือเรื่อง speed ต้นระยะยาวโอ้ย speed ความเร็วในระยะยาวนะผมในระยะที่ความอึดมันหมดแล้วอ่ะก็ speed ก็จะค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะผมก็ยังมีข้อดีข้อเสียผมแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วเป็นวัฏจักรของคน ของนักเตะนะผมของเรื่องทุกเรื่องในโลกนี้นะผมแล้วก็มาพูดถึงเรื่องข้อเสียของเราบอลโลบ้างนะผม บอลโลก็จะมีเรื่องการยิงแบบเต็มข้อมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยคมนะผมแต่ว่าเป็นตัวที่ยิงแรงนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องความคล่องตัว ของเราบอลโลก็ไม่ค่อยจะปีสักเท่าไหร่นะผมว่าโรบเบนเนี่ยมีความคล่องตัวสูงกว่าบอลโลอีกนะครับผมเพราะว่ามันยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะมัน ความรู้สึกมันบอกมานะผมว่าโรบเบนเนี่ยมันคล่องตัวกว่าบอลโลนะผมอยากที่จะจับทั้งสองตัวมานะครับก็ทั้งสองตัวนี้ก็ ใกล้เคียงสูสีนะผมก็มีข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวกันก็ แน่นอนอยู่แล้วผมก็เนี่ยก็ยกมาเป็น คลิปให้ดูกันนะผมความคล่องตัวของโรบเบนจะดีกว่าบอลโลนะผมบอลโลแม้บอลโลมันจะ4ดาวก็ตามนะผมแต่ว่าเวลาเราเล่นท่าจะรู้สึกว่าบอลโลมันไม่ค่อยคล่องครับแต่ว่าโรบเบนเนี่ยมีแค่3ดาวนะผมแต่ว่าเนี่ยเวลาเล่นท่ามันจะดูคล่องๆไงไม่รู้ครับซึ่งผมชอบมากเลยผมส่วนมากท่าที่ผมใช้ก็มีแค่ท่าโยกครับท่าโยกแล้วก็ท่าดึงบอลแค่นั้นเองครับที่ผมใช้ผมเล่นคีย์บอร์ดไงเล่นท่าไม่ค่อยเก่งนะผมแต่ว่าท่าโยกนี่ขอให้บอกว่าผมเล่นโคตรเซียนเล่นโคตรเซียนท่าโยกนี่เล่นโคตรบ่อยครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมก็มาดูไฮไลท์บ้างดีกว่าจังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปครับก็เรียบร้อยไปแล้วผมสำหรับการยิงลูกนี้ครับผม เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นการทำเกมแบบธรรมดาผมก็ส่งบอลให้เลี้ยงริมเส้นก็ยิงเข้าไปแค่นี้เองครับผมก็ไม่มีอะไรมากจังหวะนี้โค้ชนะผมเนี่ยก็เนี่ยที่ผมใช้คือท่าพวกเนี้ยท่าที่แบบว่าดึงบอลหลบครับก็เป็นประมาณนี้ที่กด E กับ C พร้อมกันครับในคีย์บอร์ดครับเนี่ยใช้ได้สองท่าเนี่ยท่าโยกกับท่าดึงบอลแค่เนี้ยสองท่า ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดาวไม่เยอะแต่ว่าคล่องตัวสูงเลยทีเดียวสำหรับโรบเบนนะผม ก็จังหวะนี้ก็หลุดเข้าไปแล้วก็โนเนียกันก็ยิงได้เฉยเลยยิงได้เฉยเลยผมก็ งงกันแหละก็เย่เย่เย่ก็เย่เย่เย่ผมแม่งถ้าดีใจโคตรเฮียถ้าดีใจโคตรเฮียเลยครับผมก็จังหวะนี้โกเขาเมาแตดหมาที่ไหนมาก็ไม่รู้ครับ จังหวะนี้ก็โยกครับก็ปั่นครับ อย่างที่บอกว่าปั่นเท้าซ้ายปั่นเท้าซ้ายนี่อยากให้บอกครับผมเป็นตัวที่ปั่นเท้าซ้ายได้โคตรโคตรดี <laughs> ต้องบอกว่าโคตรดีครับผมปั่นเท้าซ้ายได้โคตรแจ่มแมวผมล็อกเข้ามาเนี่ยครับคือว่าประมาณนี้สำหรับการปั่นก็ล็อกเข้ามาเข้าในแล้วก็ปั่นด้วยเท้าซ้ายนะผมก็จบไปโอเคผมก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะผมการดูไฮไลท์ก็อย่างที่บอกก็ผมว่าอย่างที่เปรียบเทียบไปเลยว่าสองตัวนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะผมก็มาสรุปกันอีกทีก็ ล็อบเบน speed ต้นดี ความเร็วระยะปลายไม่ค่อยดีแล้วก็ความอึดน้อยนะผม แต่ว่าเรื่องปั่นเท้าซ้ายกับลูกยิงเท้าซ้ายนี่อย่าให้บอกเลยนะผมแม่งโคตรโคตรแจ่มแมวผมแล้วก็เรื่องยิงเท้าขวานะผมที่เป็นข้อเสียมันก็เป็นตัวที่ยิงเท้าขวาได้ห่วยแตกหมาไม่แดกนะผมก็ประมาณนี้สำหรับ ข้อเสียและข้อดีของมันนะผมอุ้ยลืมพูดเรื่องการเลี้ยงบอลนี่หว่าการเลี้ยงบอลก็ถือเป็นคนตัวที่เลี้ยงบอล control บอลควบคุมบอลทำได้ดีหมดแล้วผมสำหรับการเลี้ยงบอลนะเราเป็นทำได้ทุกรูปแบบครับผมแล้วก็ความคล่องตัวก็อย่างที่เห็นนะว่าความพลิ้วไม่ว่าจะเป็นท่าโยกหรือท่าดึงบอลนะผมโคตรพลิ้วต้องบอกว่าโคตรพลิ้วผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับข้อดีข้อเสียของเราเป็นโรเบลก็เป็นตัวที่ยิงแรงแต่ไม่คมนะผมแล้วก็เป็นตัวที่ speed ต้นดีแล้วก็ speed ระยะยาวนั่นก็คือความเร็วอ่ะดีเหมือนกันนะผมแล้วก็ความอึดเยอะความแข็งแกร่งมี แล้วก็เรื่องการเลี้ยงบอลก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าล็อบเบนนะข้อเสียก็ได้เป็นเรื่องนะเรื่องการจบสกอร์เรื่องการเลี้ยงบอลนะผมมันอาจจะไม่ดีเท่าล็อบเบนนะผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับโรเบลนะก็ข้อดีข้อเสียต่างกันโอเคผมตัดสินคะแนนให้กันเลยครับผม ให้ โรเบนชนะนะความรู้สึกผมที่ได้เล่นนะนี่ความรู้สึกส่วนตัวต้องบอกว่าส่วนตัวเลยนะผมบอกว่าส่วนตัวจริงๆเลย ผมให้ล็อบเบนชนะนะผมก็ไม่ มันรู้สึกว่าล็อบเบนเนี่ยมันจะครบเครื่องมากกว่านะผมสำหรับปีกนะ ถ้าเกิดว่าวัดกันในตำแหน่งปีกนะผมว่าล็อบเบนเนี่ย มันยังไงมันครบเครื่องกว่า ต้องบอกอย่างนี้มันครบเครื่องกว่าจริงๆนะผมสำหรับล็อบเบนก็ความรู้สึกล้วนๆนะผมไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องนั้น ก็โอเคครับผมก็ล็อบเบนให้ไปประมาณเต็ม10ให้ประมาณ8นะผมส่วนโรโมโลก็ 7.5 นะไม่ต่างกันมากครับผมก็สองตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะผมไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันระหว่างสองตัวผมให้ล็อบเบนชนะนะครับผมโอเคผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เช่นเคยฝากกดติดตามเฟซบุ๊กเพจด้วยก็จีฟีฟ่าทีวีกดถูกใจเฟซคลับผมด้วย BNBT Esport ลิงก์ของล่างเหมือนเดิมนะผมแล้วก็สุดท้ายแล้วก็อยากให้ผมเปรียบเทียบตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้ แต่ขออีกอย่างหนึ่งคืออย่าให้มันแพงเกินไปนะผมพอไม่มีเงินซื้อ <laughs> ไม่มีเงินซื้อนั่นเองก็เปรียบเทียบตัวประมาณ 10M หรือประมาณแบบ 5-6M นี้ก็กำลังพอดีนะผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแล้วขอกราบลาเพียงเท่านี้นะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี